สวัสดีครับ คลิปนี้มาต่อกันอีกสักคลิปสำหรับบอร์ดประกอบ Inverter แบบนี้หลายคนก็ยังใช้อยู่ และก็หลายคนมือใหม่ก็ยังหามาเล่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดหลอดไฟตรงนี้ออกก่อนนะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันถึงเรื่องหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงเนี่ยเป็น ปัญหาใหญ่ที่มือใหม่หลายคนยังเลือกไม่เป็นว่าจะเอาหม้อแปลงแบบไหนต้องใช้หม้อแปลงอะไร แล้วหม้อแปลงอันนั้นใช้ได้ไหมหม้อแปลงอันนี้ใช้ได้ไหมนะครับอยากจะบอกว่าที่จริงแล้วหม้อแปลงพวกนี้มันใช้งานได้ทุกแบบเลยขอแค่เป็นหม้อแปลงAC หม้อแปลงเหล็กแบบนี้นะเขาจะเรียกว่าหม้อแปลงความถี่ต่ำ 50 เฮิรตซ์หม้อแปลงเหล็กแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นหม้อแปลงเครื่องเสียงหม้อแปลง UPS หม้อแปลงอะไรก็ได้นะครับที่เป็นหม้อแปลงเหล็กหรือหม้อแปลงเทอร์ลอยใช้ได้หมดนะพวกความถี่ต่ำใช้ได้หมดขออย่างเดียวนะครับเรื่องที่สำคัญเลยคือขดไฟเข้ากับขดไฟออกเอาเป็นว่า ขอเรียกเป็นขดไฟต่ำกับขดไฟสูงแล้วกันเพราะว่าเข้าออกมันสลับกันได้นะครับขดไฟออกแน่นอนเป็นขด 220 โวลต์อยู่แล้วจุดที่เราเอาไปใช้เนี่ยแหละคือขดไฟออกนะครับ ส่วนขดไฟเข้าเนี่ยจะต้องสัมพันธ์กับบอร์ดรุ่นที่เรานำมาประกอบนะครับ บอร์ดพวกนี้มันสามารถทำงานได้ทั้ง 24 และ 48 เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะประกอบระบบเนี่ยใช้งานกับระบบ 48 หรือว่าระบบ 24 โวลต์นะครับ เช่นถ้าเราจะใช้งานกับระบบ 48 โวลต์หม้อแปลงขดไฟต่ำที่เราจะเอามาใช้เนี่ยขดลวดไฟต่ำจะอยู่ที่ประมาณ 24 ถึง 26 โวลต์ประมาณนั้นนะครับถ้าโวลต์สูงเกินไปมันจะทำให้บอร์ดเนี่ยดัน duty cycle ไม่พอแรงดัน AC out มันจะตกนะครับเพราะฉะนั้นขดขาเข้าควรที่สัมพันธ์กับบอร์ดก็คืออยู่ที่ประมาณ 24 ถึง 26 โวลต์สำหรับระบบ 48 นะครับแล้วทีนี้ ระบบ 24 ขดขาเข้าเนี่ยหรือว่าขดไฟต่ำจะอยู่ที่ประมาณ 12 ไม่เกิน 16 โวลต์หรือประมาณ 12 ถึง 14 โวลต์ในส่วนของขดไฟต่ำนะครับ ส่วนระบบ 12 นะครับระบบ 12 โวลต์หม้อแปลงขดไฟต่ำจะอยู่ที่ประมาณ 6 ไม่เกิน 7 โวลต์หรือไม่เกิน 8 โวลต์ประมาณนี้ 6 ถึง 8 โวลต์ประมาณนี้สำหรับขดไฟต่ำขดขาเข้านะครับคำว่าหม้อแปลงอะไรก็ใช้ได้เนี่ยก็ต้องดูด้วยว่ามันเป็นขดลวดไฟหลักไหมขดไฟหลักไหมนะครับเช่นขด 220 เนี่ยมันส่วนมากก็จะมีขดเดียวอยู่แล้ว220 เนี่ยเป็นขาออกเราเอามาใช้ ส่วนขดขาเข้าขดไฟต่ำเนี่ยบางคนไปเอาหม้อแปลงเครื่องเสียงมาเห็นว่ามันมีขด 12 โวลต์ขด 18 โวลต์ขดไฟต่ำก็เอาแบบนั้นมาใช้ซึ่งมันไม่ได้นะครับถ้าเป็นหม้อแปลงเครื่องเสียงเนี่ยขดไฟต่ำมันจะเป็นไฟย่อยคำว่าไฟย่อยคือกระแสมันจะไม่สูงมันไม่ใช่ขดลวดเส้นหลัก เราจะต้องเลือกขดลวดเส้นหลักมาใช้งานนะครับต้องดูเป็นลวดเส้นใหญ่ที่สุดในหม้อแปลงนะครับถ้าเป็นขดไฟต่ำนะ อันนั้นถึงจะถือว่าเป็นขดไฟหลัก ถ้าเราขดไฟย่อยมาต่อใช้งานกระแสมันน้อยนะครับ เจอโหลดนิดเดียวไม่ถึง100 วัตต์ ขดลวดขาเข้ามันก็ไหม้แล้ว เพราะว่าเรา tap เอาลวดเส้นเล็กมาใช้งานแบบนั้นไม่ได้นะครับ จะต้องเป็นขดเส้นหลักด้วย ขด 220 แล้วก็ขดไฟต่ำ10 กว่า 20 โวลต์เนี่ยต้องเป็นขดลวดหลักนะครับ ก็คือลวดต้องเส้นใหญ่สักหน่อยหนึ่งใหญ่ที่สุดในหม้อแปลงเลยก็ว่าได้ ลองจับดูดีๆนะครับ ส่วนคนที่ไปหา UPS เก่าตามร้านของเก่าอะไรพวกนี้ส่วนมากแล้วหม้อแปลง UPS ออกแบบมาให้ใช้กับระบบ Inverter บอร์ด Inverter อยู่แล้วก็คือแปลงไฟอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะมีขดไฟออกที่เป็น 200 กว่าโวลต์200 กว่าโวลต์210 220 อันนั้นก็เป็นขดไฟออกไป ส่วนขดขาเข้าหม้อแปลง UPS มันจะเป็น center tap มันจะมี center tap มันจะมีเช่น 606 หรือว่า 12 0 12 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้เราจับไปไม่ต้องเอา center tap จับไปนะครับ ขดฝั่งต้นสายกับปลายสาย center tap ไม่ต้องเอา ถ้ามันเป็น 12 0 12 ก็ให้เราคิดว่ามันเป็นหม้อแปลง 0 24 นะครับ ก็คือ center tap เราไม่นับ เรานับขดลวดเริ่มต้น แล้วก็ขดลวดจบเลย center tap ไม่ต้องนับนะครับ ก็กลายเป็น 0 24 แทน ถ้าเป็นหม้อแปลง 12 0 12 นะครับ อันนี้คือแนวทางนะ ส่วนถ้าใครไปเจอหม้อแปลง UPS แล้วมันอยากเอามาใช้กับหม้อแปลงอย่างเช่น แรงดันต่ำอย่างเงี้ย ถ้า 12 0 12 มันจะกลายเป็น 0 24 0 24 เนี่ยหม้อแปลง 0 24 ก็จะไปใช้กับ บอร์ด 48 โวลต์ ส่วนถ้าใครอยากเอามาใช้กับบอร์ด 24 ได้ไหม ให้เราตัด center tap center tap มันจะมีขดลวด 2 เส้นรวมกันอยู่ ให้เราตัดแบ่งออกผ่าเส้นลวดออกนะครับ ไม่ต้องผ่าหม้อแปลงนะ ตัดลวดจ้ำ center tap นั่นแหละ ตัดออกแล้วก็แบ่งกันเป็น 2 ชุด มันก็จะได้เป็นเส้นลวด 4 เส้นนะครับ ก็คือเข้าออก 2 ชุดนั่นเอง ก็กลายเป็น 0 12 0 12 2 ชุด แล้วก็ 2 ชุดเนี้ยมาขนานกันนะครับ เลือกปลายลวดให้ดีด้วยนะ อย่าสลับปลายลวดรายละเอียดนิดหนึ่งนะ ก็เอาขด 12 2 ชุดเนี่ยมาขนานรวมกัน แล้วก็เอามาทำบอร์ด 24 โวลต์ได้นะครับ อันนี้คือแนวทางในการเลือกใช้หม้อแปลง เพราะฉะนั้นแล้วหลักๆก็คือหม้อแปลงพวกนี้ใช้ได้หมดเลย ไม่ว่าคุณจะได้หม้อแปลงอะไรมา ขออย่างเดียวให้ขดลวดไฟต่ำกับขดลวดไฟสูงเนี่ยมันสัมพันธ์กัน และก็ต้องเป็นขดลวดเส้นหลักนะครับ แรงดันที่ใช้งานกับแต่ละบอร์ดแต่ละแรงดันเนี่ย 48 24 12 เนี่ยผมได้บอกไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปว่าควรใช้ขดประมาณเท่าไหร่ ถ้าใครฟังไม่ทันก็ย้อนไปดูในคลิปนะครับ โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับสาย DIY ทั้งหลาย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ